เรายึดว่าคนนี้เป็นแม่เราแม่เราตายทุกไหมทุกเรายึดว่านี่เป็นลูกเราลูกเราตายทุกไหมอันนี้ของเรานะแม่เน,นี่ยก็แม่ของเรานี่ลูกของเราใช่ไหมอนนี้อันนี้ยังลืมมองตัวเราใช่ไหมอพอตัวเราจะตายทุกไหมทุกเพราะอะไรไม่อยากตายใช่ไหมไม่อยากตายตัวเราจะตายก็ทุก อันนี้ก็คือเราเมื่อกี้ของเราอันนี้เป็นเราออ่เป็นเราอยากตายยังทุกข์อย่งอยากตายก็ทุกข์เนี่ยอืม,อมเพราะความอยากไอ้คนอยากตายบางทีพอจะตายจริงมันไม่อยากแล้วนะก็เคยคุยกับคนฆ่าตัวตายหลายคนอพอมันจะมันจะตายแล้วมันไม่ไม่ได้ตายแวบ ไปเลยไงมันทรมานระหว่างทรมานโอ้โหไม่อยากตายแล้วตอนนี้ <c oughs> เพราะมันทรมานอืมวันนั้นคุยกับโยมผู้หญิงอยู่คนเนี่ยที่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยเขากินเป็ดเ <c oughs> นี่ยเออน้ํายาล้างห้องน้ำ <c oughs> <c oughs> พูดเร็วไปนิดนึง <c oughs> ทานน้ำยาล้างห้องน้ำ <c oughs> กินเป็ดอาหาร กินเป็ดก็อร่อยเท่านั้นเองนะนี่เพราะค้าเป็ดด้วยนะปรากฏว่าพอพเขากินไปหูมันแสบร้อนมากเลยเขาเลือกกันเขาบอกเขาไม่อยากตายแล้วนะก็ดิ้นรนขวนขวายแต่มันก็ยังไงอ่ะก็เอาไปโรงพยาบาลแล้วมันมันไหม้หมดกัดหมดแล้วก็เลยต้องตัก ลำคอคอตันนะต้องปิดลำคอเท่ากับว่าต้องทานอาหารทางจงตรงกระเพาะลงไปเลยแล้วเราก็สัมผัสอ้าว้วน้ำลายกืนไงก็กืนไม่ได้สิขาะก็ต้องตบ้วนตลอดเพราะกืนไปก็เต็มไงเต็มแล้วล้นออกมาเพราะคอตันนะโดนเย็บปิดแล้วอ่ะปิดคอมันไหม้หมดไง ไม่ตายยังอยู่อืเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะเพราะนั้นอย่าไปฆ่าตัวตายนะโยมนะเพราะเกิดมันไม่ตายอ่ะโยมจะทรมานไปทั้งชีวิตน่ะเข้าใจไหมเออเนี่ยอืมเพราะว่าหลายคนหลายเออหลายคนรอดหลายคนไม่รอดหลายคนทรมานใช่ไหม เออมันมันเราไม่รู้เราจะเจอกรรมแบบไหนไงใช่ไหมอ่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ไอ้ที่อยากตายไม่ได้อยากทรมานนะจริงไหมอยากแวบไปเลยใช่ไหมอยากหัวใจวายจบแวบไปเลยใช่ไหมอ่าแต่บางทีมันไม่แวบอย่างเราคิดไงอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิบากอ่ะค่าเท่าไรมันก็ไม่ตายนะอ่ามันจะเจอคนมาช่วยนะอ่ากระโดดลงมาติด เราเบียงเงี้ยนะกลา,า,ายเป็นแขนหักขาหักนะทรมานทั้งชีวิตอีกใช่ไหมเหมือนตายทั้งเป็นน,น่ะมีอยู่คนเพื่อนอตาตมาเนี่ยข้ามถนนมาโดนรถชนปุ้งนะข้ามมาสองคนโดนชนทั้งคู่เลยคนหนึ่งกระเด็นมาฟุตบาทนะหลอดอีกคนกระเด็นไปกลางถนนรถคันที่สองมาเยียบซ้ำอีก นะกระโหลกแตกตาทะลักหักแตกเลือดเต็มไปหมดเลยไม่ตายอยู่นะโอ้โหตัวตนยังอยู่ด้วยนะอ่ารถใครมาก็ไม่กล้ารับมีแท็กซี่ก็ผ่านไปหลายแท็กซี่แล้วแท็กซี่อยู่คันรับรับไปเสร็จก็ <c oughs> เข้าโรงพยาบาล กะโหลกแตกหมดต้องใส่ไฟเบอร์แผ่นบอลุ่มเลย<ม>นะ<ม>ใส่ไฟเบอร์ตอนหายนี่นะแล้วก็ใส่ตานี่ต้องเปลี่ยนอะไรในตาเนี่ยเยอะเลยทีแรกก็จะไม่เห็นอยู่หรอกหลังๆก็พอเห็นนนอนก็จะ,ะคือจะกระพริบตาไม่เหมือนไม่ค่อยได้เหมือนปกติเวลานอนตาจะลืม,ม,มดังนั้น เพื่อนจะไม่ทราบว่านอนหรือไม่นอนเพรว่าตาจะลืมนอแล้วก็แขนหักขาหักใส่เหล็กหมดเลยลำไส้อะไรก็แตกก็เย็บวันนี้ก็ยังอยู่นไม่ตายเอย่างว่าระวังนะไอ้พวกอยากตายอยากตายเกิดมันไม่ตายขึ้นมาเนี่ยทรมานทั้งชีวิตนะบอกให้ นะเพราะว่ามันมันอันนี้จังไม่แน่หรอกืม่ดังไหมครับครับขอขอการท่านพระอาจารย์ครับด้านนี้ครับครับขอการท่านพระอาจารย์ครับคือเมื่อสักครู่ก็ได้ยินพี่ๆเล่าถึงมีคนฆ่าตัวตายนะครับก็พอดีในช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ยินจากพี่ๆท่านอื่นที่พูดถึงว่ามีคนเป็นโรคซึมเศร้าในสังคมเรานะครับแล้วก็ มีการที่จะทําการฆ่าตัวตายอะไรเพิ่มมากขึ้นครับก็เลยในในสังคมนะครับเลยจะกราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ให้ธรรมะที่ฆ่าตัวตายนี้ก็ถ้าเกิดมีคนที่มีความคิดซึมเศร้าแล้วเขามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมครับก่อนที่เขาจะคิดจะทําการฆ่าตัวตายครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับเลยขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ให้ธรรมะกับคนกลุ่มนี้ครับ จริงๆจ,จะไปฆ่าตัวตายทำลายเพรานะออยังไงก็ตายอยู่แล้วจะไปรีบตายทำรนะก็อยู่ให้มันตายธรรมชาติก็ดีกว่าไม่ล่ะนะอืมแล้วคือเวลาที่เหลืออยู่มันยังทำให้เราเป็นอริยะได้ไงใช่มั้าเราไปปิดโอกาสเราเองเพื่อความเป็นอริยะปิดอากาศ ปิดโอกาสของเราเพื่อการพ้นอบายอย่างเงี้ยมันไม่ฉลาดไงใช่ไหมการตายของเราเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุคนอื่นน้อยใจเรื่องนั้นโมโหคนนี้อันนั้นอันน้นอัี้ไปเอาเหตุปัจจัยภายนอกมาทําให้ตัวเองต้องตายมันมันยึดมั่นเกินไปไงยึดมั่นถือมั่นนะการยึดมั่นอย่างเงี้ยก็เพราะไม่ได้ สดับในคำตถาคตไม่รู้หนทางแก้ทุกข์ดับทุกข์ไนงะพระเจ้าจึงบอกคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยจะมีจิตพยาบาทไงถ้าไม่มีจิตพยาบาทอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยการกระทําพวกเนี้มันจะมีขึ้นมาไม่ได้ยมจะทําลายอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีจิตคิดเบียดเบียนทางนั้นนะ ใช่ไหมโยมจะทำลายเพื่อนจะทำลายหมู่คณะจะทำลายองค์กรนะจะทำลายอะไรก็ตามอ่ะโยมต้องมีจิตพยาบาทอนะ่ะมีจิตเบียดเบียนอนะ่ะใช่ไหมถ้าโยมเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยการเบียดเบียนเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้พระเจ้าบอกไม่ได้ถ้าคนเป็นผู้อยู่อุเบกขาเนี่ยเพราะรสอร่อยของอุเบกขาคือมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งไนงะใช่ไหม ยังกำลังเบียดเบียนหมู่คณะกำลังเบียดเบียนผู้อื่นบุคคลกำลังเบียดเบียนตนเองนะอันนี้เบียดเบียนตัวเองก็เบียดเบียนนะเห็นไหมซึ่งพระเจ้าก็ไม่ให้เบียดเบียนตนเองนะจะเบียดเบียนด้วยวิธีใดก็ตามอยากจะพ้นทุกข์ก็เบียดเบียนตัวเองแบบอัตตกริมฐานโยโคคือพ้นทุกข์ด้วยวิธีทางที่ถูกต้องมีไง แต่ไม่เอาไปเอาวิธีผิดก็เกิดการเบียดเบียนตนเองในการเบียดเบียนตนเองก็มีหลากหลายองเ,เลยเรียกว่าอัตตะกิลมันฐานุโยโคอยากจะพ้นทุกข์อยู่หรอกแต่ก็สร้างการเบียดเบียนะทำให้เกิดวุ่นวายนะความวุ่นวายในสังคมในองค์กรนะ ดังนั้นจิตที่เป็นอกุศลก็มีอยู่แต่นั้นส่วนใหญ่เขาก็ไปอบายเสียส่วนมากนะนะคนคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมักมักจะไปทุกขตินะแต่นี้ถ้าจะไปสุขติได้เนี่ยก็ก็ไม่ง่ายนะต้องเหตุปัจจัยต้องโอ้โหพร้อมจริงอะนะนะ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติห้ามฆ่าตัวตายไงห้ามฆ่าตัวตายพระอราหันต์ท่านสิ้นอาสวะแล้วท่านไม่มีกิจอะไรทําแล้วท่านก็ไม่ได้อยากจะไปฆ่าตัวตายอะไรนะไม่งั้นพระอราหันต์พันกว่าลูก็กจะอยู่ทําไมก็ฆ่าตัวตายกันหมดนะใช่ไหมอเออเน่เออ ท่านจริงท่านยิ่งไม่เสียดายรูปมากกว่าเราอีกจริงไหม,ไหมคนที่กําลังจะตายเนี่ยเป็นอหรหันต์ไหมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแสดงยังมีความเสียดายรูปไหม,ไหมก็ต้องมีอุปทานนักขันนะแต่เพราะยึดนมามธรรมมากกว่าจิตมันบอกเฮ้ยอยากฆ่า,าอยากฆ่ารูปนี้ซะมันเชื่อจิตมากกว่ารูปใช่ไหมซึ่งจิตก็เป็นของเขาอีกอะ่ะเพราะเขาหลงไม่ได้หลงรูปอย่างเดียว หลงจิตมโนวิญญาณด้วยหลงสัญญาสังขารความคิดปรุงแต่งของเราในอดีตบ้างอนาคตบ้างเรียกว่าวิตกกามวิตกพยาปาทาวิตกวิหิงสาวิตกเห็นไหมเกิดวิหิงสาธาตุความเบียดเบียนอาศัยวิหิงสาธาตุจึงมีวิหิงสาสัญญาอาศัยวิหิงสาสัญญามีวิหิงสาสังกปะอย่างเงี้ยอ่ก็เกิดการเบียดเบียนกันขึ้น ดังนั้นคนที่มีอาการเบียดเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนเพื่อนฝูงเบียดเบียนสังคมเนี่ยก็ต้องมีจิตอกุศลแล้วใช่ไหมอ่าและการเบียดเบียนมันก็มีเบียดเบียนด้วยวาจาเบียดเบียนด้วยกายอ่าบางคนก็ไม่เบียดเบียนด้วยวาจาแต่เบียดเบียนด้วยกายบางคนไม่เบียดเบียนด้วยกายแต่เบียดเบียนด้วยวาจาบางคนทั้งสองอย่างเลยอืมใช่ไหม 嗯嗯。Mm hmm. mm. สงสัยจะจะได้อะไรก่อนทำการละมั้งก็พยายามให้ได้ธรรมะก่อนกระทำการละนะแต่กระทำการละแล้ววันคืนล่วงไปล่วงไปจนหมดแล้วนะ ใช้วันเวลาหมดแล้ววันกับอวนคืนไม่ได้แล้วนะนะพระศาสดาก็จะเตือนเราเราตลอดนะว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปแบบนี้เรากําลังทําอะไรอยู่นะ <c oughs> ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราได้ภาวนาอยู่อย่างต่อนเนื่องเราระลึกถึงการภาวนาตลอดเราอยู่กับลมหายใจมันก็เป็นความสบายใจไม่เป็นความเดือดร้อนใจไม่มีวิปฏิสานความเดือดร้อนใจเป็นความสบายใจ เราคิดย้อนไปทีหลังแล้วก็เราได้ทําดีที่สุดและได้ทําเต็มที่แล้วนะได้สร้างกรรมไม่ดําไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมและอย่าลืมว่าคนจะสร้างกรรมไม่ดําไม่ขาวยากนะนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่กรรมดำกับกรรมขาวใช่ไหมเขาคุยกันเนี่ยเขคุยแค่สร้างกรรมขาวแหละแต่เขาไม่ได้คุยการสร้างกรรมไม่ดำไม่ขาว <c oughs> อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ดังนั้นมันต้องมีมีจุดประสงค์ในการที่อยากจะสิ้นกรรมก่อนเห็นทุกข์อยากจะหลุดพ้นก็อยากจะมาสร้างกรรมตรงนี้หรือประพฤติปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นแต่นั้นคนอยากจะหลุดพ้นได้มันต้องเห็นโทษแล้วไงเห็นโทษของการอยู่เห็นโทษของการอยู่ว่า <c oughs> การอยู่เนี่ยมันไม่ได้สุขสําราญถาวรตลอดเนี่ยมันมีทุกข์เจือปนด้วยสุขมันก็มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันจะทุกเสียส่วนมากหรือสุขส่วนมากแต่มีทุกขบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็แตกสลายอยู่ดีและหลังแตกสลายไปแล้วในสัมปลายะเนี่ยโอ้อันเนี้ยเป็นอีกยาวไกลเลยที่ไม่มีใครพยากรได้เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปแนอากาศเลยบางคราวตกเอาโคนลงเอาปลายลงเอาท่ามกลางลง สติของเราไม่มีความแน่นอนอันนี้เราต้องพ้นให้ได้ซึ่งการสร้างเหตุตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากเกินไปไงแค่เรามาจเจริญอนาปานาสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยถือว่าเราเราได้เคล็ดลับได้เทคนิคจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมไม่งั้นถ้าเราไม่มีพระองค์มาถ่ายทอดปอกสอนเนี่ยมันก็เราคงใช้ชีวิตสเปดสปะ ยังนึกไม่ออกว่าจะแก้ความทุกข์กันยังไงนะแล้วเราก็มองมองปุถุชนทั่วไปมองคนทั่วๆไปเวลาเราเข้าไปในสถานที่มีคนมากบางทีมองก็สงสารนะว่าเขาคงทุกข์เยอะแล้วก็ไม่มีหนทางแก้ทุกข์คือไม่มีหนทางแก้ทุกข์แบบอริยะเขาก็จะแก้ทุกข์แบบปุถุชนนะอ เขาอยู่ในประเทศที่จเจริญรุ่งเรืองจริงเขาก็มีความทุกข์กันเขาก็ไปทานอาหารไปกินเหล้าไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวเตะอะไรไปเขาก็ถือว่าเขามีความสุขละคลายทุกข์ละแต่ทุกข์ก็ยังอยู่ทุกข์คือแก่เจ็บตายก็ยังอยู่แม้จะเป็นคนร่ำรวยมีบริษัทบริวารแล้วสามารถ ใช้เงินทองซื้อความสุขต่างๆได้แต่ก็ไม่พ้นความตายอยู่ดีอันนี้เราต้องคิดให้จบไงต้องคิดให้จบพอคิดจบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าเออถ้ามันยังต้องเกิดอีกเนี่ยมันกะทุกอีกนะเดี๋ยวนี้เห็นเด็กๆแล้วโอท้อใจแทนโอ้กว่ามันจะเรียนกว่ามันจะโตกว่ามันจะทำงานเหนื่อยแทนมันน่ะเหนื่อยแทนเด็กๆเลยอ้เห็นนะ นั่งรถเมย์เดินไปโรงเรียนกันโอโ้เอาเฮ้ยสู้กันอีกนานเลยนะกว่าจะแก่กว่าจะเจ็บกว่าจะตายไปก็ต้องเจอทุกข์อีกเยอะนะแล้วถ้าไม่ได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาเนี่ยโอ้โหชีวิตมันจะไปท่าไหนกันเนาะนะมันจะไม่มีหลักยึดในชีวิตเนี่ยหลักยึดไม่มีก็เคว้งคว้างอะ่ะวงเวลามีทุกข์มาแล้วมันหาหลักไม่ได้ างนี้มีทุกข์มาหนักๆก,ก็อยู่กับลมนะนอนอยู่กับลมนะนั่งอยู่กับลมนะกินข้าวก็จเจริญอาณาปานสติจเจริญอาหารเยปฏิกูลสัญญาไปอะไรไปนะเนี่ยพระองค์จึงบอกว่ากายกตาสติเนี่ยย่อมครอบงำความไม่ยินดีเสียได้นะนะความไม่ยินดีจะครอบงำเราไม่ได้ มีอาวุธไว้แก้ทุกข์ละขอโอกาสครับอาจารย์พอดีมีเรื่องเล่านิดหนึ่งในงานนี้บังเอิญลูกสาวของผู้เสียชีวิตคือวิชยัยผมเคยกล่าวพพะะรําให้ฟังเมื่อเจอครั้งสุดท้ายประมาณปีครึ่งแล้วจากวันนั้นก็ไม่เจอกันอีกมาเจอที่งานเลย S <S ซึ่งลูกสาวเขาเคยเข้าโรงพยาบาลที่เป็นจิตเวชไปรักษาโรคทางทางจิตนะฮะตอนหลังเจอก็ดีขึ้นถามว่าได้ได้ได้เปิดได้ฟังพระอาจารย์บ้างไหมเขาบอกว่าได้นะฮะแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือตรงเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่เคยคาดคิดเลยก็คือตัวตัวเขาเนี่ยไปบอกเพื่อนๆน เพื่อนๆได้เข้ามาที่วัดนาป่าพงเลยครับมาฟังพระอาจารย์อันนั้นเราก็ยินดีกับเขาด้วยครับอาจารย์มีการชักชวนบางคนก็รู้รู้คนเดียวพอเพื่อเพื่อตัวเองพอแล้วนพอตัวเพื่อผู้อื่นจะดีที่สุดครับนะอาจารย์ได้พอตัวเพื่อผู้อื่นหรือเป็นสับบุรุษยิ่งกว่าสับบุรุษตัวเองก็ปฏิบัติดีด้วยแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติด้วย นั่นคือเขาก็มีความเมตตาแต่บางคนไม่มีศรัทธาและชวนให้ผู้อื่นไม่มีศรัทธาด้วยอา้าวหนักเขาไปอีกนะชวนให้ผู้อื่นนะรังเกียจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกนะอย่างนี้อืม,มันก็มีมันก็มีหลายเหตุปัจจัยนะอืดังนั้นก็มันก็เป็นกรรมของแต่ละคนดูแลดูภาพรวมแล้วมันก็สร้างกรรมกันแล้วนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม อ่าอ่าถ้าชวนไปกินข้าวไปดูหนังนี่เร็วพับเลยว่างทันทีเลยชวนมาฟังธรรมปุ๊บเนี่ยโอ้โหธุละเยอะง็เลยไปธรรมะนี่ต้องไปคนเดียวแต่ก็ชวนชวนไปใหววานไปเพื่อจะติดล่างแห่มาบ้างอ่านะ เป็บรุุคนสดการเป็นบุรุษค,คนสุดท้ายก็คือ,ค,อคือใครก็ตามเนี่ยที่ไม่มีกัลยาณวัตรของพระองค์เนี่ยนั่นแหะคนนั้นเป็นบุรุษคนสุดท้ายละนะและขณะเดียวกันที่โอเคตัวคนนั้นไม่มีแต่คนอื่นมีแล้วคนอื่นก็จะต้องมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยเรื่อยใช่ไมนั้นบุรุษคนสุดท้ายมามองก็ในยะนอกจากจะเป็นความที่ ตัวเขาไม่มีมรรคแปดอยู่ในตัวแล้วเนี่ยนะก็คงจะเป็นที่สุดบนโลกนี้ก็คงจะมีคนสุดท้ายจริงๆหรืออาจจะกลุ่มสุดท้ายนะคือตายพร้อมกันระเบิดทีเดียวเรียบนะล่มสลายก็เป็นไปได้อาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือคนสุดท้ายนะในอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นอน เนี่ยถ้าใครไปเกิดในยุคหน้าที่มันมีสงครามเนี่ยยมยุ่งนะนะรีบบรรลุธรรมก่อนนะอืมจะจุเป็นสุขนะอืมเพราะมันจะทุกข์มากนะนะยมดูถ้าประเทศเราเนี่ยเป็นอย่างหลายๆประเทศที่มันมันลบกันในเมืองเนาะมันจะหาความร่มเย็นไม่ได้เลยอะนะมันจะมีแต่สร้างปลักหักพังไปทั้งหมด ข้าวปลาอาหารโยมจะกินยังไงวันนี้โยมมีอาหารกินดีๆไปไหนไม่ต้องหวาดระแวงแต่ถ้ามีศึกสงครามโยมไปไหนต้หวาดระแวงหมดไว้ใจใครก็ไม่ได้นอืมแล้วการตายก็อาจจะเป็นการตายแบบทารุณด้วยเช่ไหมมันคาดอะไรไม่ได้เลย